ก็เจอเจอสูงเหมือนกัน
ในในรูปสูงกว่าแบงค์ รูปอยู่ข้างนอก
ยิ่งยิ่งใหญ่เจอยิ่ง ตัวเล็กไปเลยอะ
ตอนนี้มันถือว่าสุดยอดแล้วทัวร์นาเมนต์นี้ใช่ไหม มาถึง ถึงรอบนี้ก็ถือว่า ไม่ไม่ต้องห่วงนะ เพิ่มประสบการณ์ไปนะ มันก็แบบนี้รุ่นสู่รุ่นไอ้นี่ก็รุ่นเก่า ประสบการณ์เหนือกว่าแต่เรามาใหม่นั้นนะให้เรียนรู้ไป แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเป็นโค้ชเลย ต่อยบุกหน่อยใช่ไหม แต่ยกสามเราเสียเปรียบนะ ทำเรื่องอย่างต่อยแล้วยกสามต้องต่อย ก็ยังอยู่ในเส้นทางนะ ตอนนี้เมืองไทยก็เสนอข่าวไม่มีอะไรหรอกมีแต่ มีแต่พวกเรา แต่เรายังมีความเคลื่อนไหวด้วยสองเลขอ่ะเลขนี้แล้วมีสองเลขความต่อเนื่องเพราะฉะนั้นผมยังยังหวังว่าพวกเรา เป็นหลายคนหลายคน สำคัญตอนได้ ทุกคนตอนนี้เรา
อ่า
เดี๋ยวนี้ดีมีเน็ตนะ
ใช่ดูในเน็ตได้
ดูในเน็ตดูอะไรกัน ก็ยังโอเค
สายช่องไหน
ทุกคนน่ะ บ้านเราเนี่ย เนี่ยมันเริ่มสร้างสร้างกระแสนะ ก็ คนที่พลาดจากเนี่ยเห็นว่าต่อยดีเห็นว่าชกดีก็ทำไมไม่ได้ไปอ่ายังมีเลข สองเลขสามเราก็ต้องตามต่อไป ได้ไหมได้ไปไหม